นอนอยู่เหรอหลับหรือยัง
ยังทำไมเธอรู้ว่าฉันไม่นอน
ทำไมไม่หลับไม่นอนอ่ะไม่ต้องกังวลมากหรอก
จุมจีทำไมทำไมทำไมเธอแข็งแรงเนอะฉันดูฉันดูเทปเธอออกกำลังกายไอ้ที่กายบริหารโอ้โหเธอเล่นแบบทุกวันนี้เธอก็ยังทำอยู่เหรอ
อืม
เจ๋งว่ะเธออยากอยู่กับเธออยากอยู่กับฉันขนาดนี้เลยเหรอ
ทำ อยู่กับตัวเอง
นั่นแหละโอ้
นี่กลบเกลื่อนความความอ่อนแอในหัวใจไง
อ่าแล้วจุมจีมีอะไรบ้าง
ไม่ไม่มีหรอกก็เป็นห่วงตัวเองเป็นห่วงเป็นห่วงทุกๆคนนั่นแหละอืม
ก็ดีนะอยู่กับตัวเองอะเนาะ
อืม
ไม่ฉันกำลังจะบอกว่าเดี๋ยวฉันจะดำเนินกิจการแล้วนะ
อืม
ตามฉันให้ทันนะจุมเตร
อืมเอาเอาเอาที่สบายใจ
โอเคมาไม่ตามไม่ตามมุกแล้วก็แล้วก็สร้างสร้างตัวตนใหม่โหสุดยอด
เอาที่สบายใจเพราะจุมจีก็ไม่ใช่แข็งแกร่งมากมายหรอกมันก็เหมือนกับมนุษย์ทั่วๆไปแหละมีธาตุมีอากาศมีอะไรต่ออะไรธาตุทั้งสี่เหมือนกันมันก็ต้องอ่อนไหวโอนเอ็นเป็นธรรมดาถึงเสาหลักจะเป็นเสาหลักให้ตัวเองถึงจะแข็งมันก็ต้องโอนเอ็นไปตามสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นแหละแต่เราอย่าทิ้งหลักของเราก็แล้วกัน เพราะว่าเราต้องดำเนินต่อเพราะว่าเรายังหายใจอยู่ไงเราก็ต้องอันไหนที่อยู่นิ่งได้ก็อยู่นิ่งก่อนอะไรทำนองนี้แหละ
ดูท่าดูท่าจะไม่จบง่าย
<laughs> เออรู้ตัวตนของตัวเองนั่นแหละ
เอ่อตอนเนี้ยจุมตรีเป็นเสาหลักของช่องนะเพราะว่าช่องอ่ะมันเติบโตได้เพราะว่างานจุมตรี
อืมอย่าอย่าอย่าในความหวังนั้นนะก็เผื่อความหวังเผื่อความผิดหวังมั่งอย่าหวังจนสุดโต่งบางทีมันก็สะดุดขาตัวเราเองนี่แหละ
นี่จุมตรีพูดได้ดีนะเผื่อว่าเราไม่ได้พากย์เสียงก็อดเงินนะ
อ้าวไม่ได้พลาดเราก็หาอย่างอื่นไปเสียไหนทำที่เราเลี้ยงชีวิตเราไม่ต้องงานเด่นดังอะไรเรางานอะไรเราก็ทำได้
แล้วนี่อ่ะว่าไปอ่ะดูแล้วจะไม่จบจริงๆด้วย
ทำ ก็ ซ่อมนู่นซ่อมนี่ให้ลุงก็มีอยู่มีคนตัวแล้วอืม
อ่ะทีนี้ทีนี้เอ่อฉันจะพูดอะไรว่าฉันลืมเลย
อืมนึกใหม่นึกใหม่นึกได้แล้วค่อยมาพูด
เห็นไหม นี่แล้วแล้วเธอเอาเธอเธอไม่ออกจากบ้านสักทีอ่ะ
ก็รอ
กูไก่
ไงอืม
กูไก่เขาจะส่งฉันไปใต้อ่ะเธอ
เออหนุ่มก็ไปเป็นตัวแทนก็แล้วกัน
เนาะหนุ่มจะไปรถไฟนะ
เออไปรถไฟแหละแล้วก็ไปหาอากันน่ะ
อืมไปนอนบ้านอากันเนาะ
ไปนอนบ้านอากันแล้วให้อากันพามาไปนอนในรู้จักร้านร้านเขาไหม โทรไปก่อนก็แล้วกัน
อืม
อืมอืม
นี่กุมตรี
อืม
ไอ คลิปเธออะมันเป็นแรงบันดาลเป็นคลิปเธอเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้คนนะเธอรู้ตัวปะ
อืมรู้รู้พอรู้อยู่
นั่นแหละแล้วทีเนี้ยฉันอ่ะ ฉันเห็นเธอกำลังกายโอ้โหเธอกายบริหารนี่คือแบบ
อืมแต่บางครั้งตัวตัวคนทำคลิปเองก็อ่อนแอเหมือนกันมันต้องหวังมากมายแค่เราได้แต่แต่คลิปพอได้วันวันหนึ่งก็พอสองสามวันคลิปหนึ่งก็พอไม่ต้องถ่ายทำเยอะหรอกมันประจานตัวเองเกินไป อืม
ไม่ทันแล้วจมจี
ต้องทันสิต้องปรับเปลี่ยนตัวใหม่สิอย่าไป ยังนั่นน่ะเจียนเหมือนกันเจียนก็อย่า ประจานตัวเองมากกับการที่ ไม่มีอะไรทำหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยๆ หาไปเพราะว่าเจียน มุ่งมั่นตั้งแต่แรกแล้วว่าเจียนชอบทางนี้ต้อง อย่าไปอย่าไป กระทึกคึกโครมก็หาไปเดี๋ยวก็ ถามผู้ใหญ่ใจดีอ่ะมีงานให้ผมทำไหมอะไรก็ ว่าไปอะไรทำนองเนี้ยอืมเดี๋ยวจะไปเดี๋ยวจะไปเอาโทรศัพท์แล้วนะเพราะว่าก็ จะได้ดูข่าวดูอะไรสื่อสารมั่ง
ยังดูสเปคอยู่ใจเย็น
อย่ามาใจเย็นใจยงใจเย็นนะเผื่อเป็นลมเป็นแรงไอ้โทรหาใครอ่ะใช้แต่โทรศัพท์คนอื่นก็เกรงใจเขา
เฮ้ย เดี๋ยวดิ เดี๋ยวไป ใจเฮ้ยเดี๋ยวรถจะมา
เอาไป ไปดูไปดูก่อนไปดูไปดูไปดูถ้าจะดูก็ดูให้ได้วันสองวันนี้นะอย่าเกินสองวันนี้
เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะจะโอนตังไปให้พอได้ซื้อราคาไม่ต้องแพงมากหรอก
มีเหรอ
ไม่ต้องเอาไปลงเทปอีกล่ะ ไม่ต้องเอาไปลงไลน์นะตัด ที่เป็นส่วนตัวส่วน